สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะขอมาพูดถึงคอมเมนต์นี้นะคะ ที่เขาคอมเมนต์ว่า หลังจากตื่นรู้เราไม่มีงานไม่มีเงิน เจ็บตัวจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องเดือดร้อนจากคนในครอบครัว ปัญหาเกิดขึ้นทุกวัน มีเรื่องให้แก้ไขทุกวัน โดยเฉพาะกับบุพการีของเราเอง อันนี้เป็นบททดสอบจากจักรวาล หรือว่าเป็นการบีบบังคับให้เราเข้าเส้นทางใช่หรือเปล่าคะ เราเพิ่งตื่นรู้เมื่อต้นปีนี้เองค่ะ บททดสอบกับการบีบก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เขาจะบีบให้เราเข้าเส้นทาง เป็นเส้นทางที่ถูกต้องอะค่ะ ถ้าเรากระทำในสิ่งไหนก็ตามที่มันยังไม่สอดคล้องกับเส้นทางหรือถูกต้อง เขาก็จะบีบเราอะค่ะ บีบด้วยการเจอบททดสอบที่หนักๆแล้วก็เจ็บปวด ถ้าเราเจอบททดสอบแล้วเรายังไม่ตื่นรู้ยังทำซ้ำๆย้ำๆเราก็จะวนลูปเจอแบบนั้นไปเรื่อยๆค่ะ จนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้าใจไม่ยึดติดแล้ว twinflame จะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ จะเจอบททดสอบที่หนักมากๆ twinflame ชีวิตจะบีบให้เปลี่ยน ไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามค่ะ เช่น ลาออกจากงาน การงานการเงินสะดุด ความสัมพันธ์พัง บ้านแตก เพื่อให้คุณเริ่มต้นใหม่ค่ะ twinflame จะไม่มีช่วงเวลาที่เราจะใช้ชีวิตปกติหรือหายใจได้เลย บททดสอบจะเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้วก็เจ็บปวดมากๆค่ะ บททดสอบทุกบททดสอบที่เข้ามาเพื่อสอนเราให้เราไม่ยึดติด ให้เรามีการเยียวยาตัวเอง ให้เป็นพลังงานที่ดีขึ้น แต่ย้ำเลยค่ะว่าทุกบททดสอบที่เข้ามารุนแรงแล้วก็เจ็บปวดมากๆ แต่ถึงจะเจ็บปวดแค่ไหนนะคะ twinflame ทุกคนจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนค่ะ เส้นทางนี้นะคะ มักไม่ใช่เรื่องโรแมนติกหวานๆอย่างเดียวค่ะ แต่คือแรงผลักดันทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้เราต้องปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่ตัวจริงของเราออกไป และถูกบีบให้เติบโต เปลี่ยนแปลง และก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ค่ะ ตัวอย่างที่มักจะเกิดขึ้นนะคะ การงานการเงินสะดุด เหมือนถูกผลักให้ออกจากความไม่มั่นคงปลอมๆค่ะ เพื่อหาตัวตนที่แท้จริงของเรา ความสัมพันธ์พังทลาย บ้านแตก เพื่อให้คุณตระหนักว่ารากฐานที่เคยยึดไว้ไม่ได้สอดคล้องกับเส้นทางจิตวิญญาณของคุณ การลาออกหรือว่าการเปลี่ยนงานโดยไม่ตั้งใจนะคะ ชีวิตของคุณพยายามชี้ทางให้คุณเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์จิตวิญญาณของคุณค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือการรื้อถอนค่ะ ที่บังคับให้คุณปล่อยตัวตนเก่า แล้วเปิดทางให้ตัวตนที่แท้จริงโผล่ขึ้นมา สรุปง่ายๆก็คือ twinflame journey นะคะ เท่ากับการเผชิญหน้ากับแรงดันที่บีบให้เปลี่ยนค่ะ แม้คุณจะไม่เต็มใจก็ตาม เพราะจักรวาลจะไม่ให้คุณย้อนกลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว
มาฟังกันต่อเลยนะคะว่าหลังจากที่คุณเจอ Twinflame แล้ว คุณจะเจอบททดสอบอะไรลักษณะยังไงบ้างนะคะ
แบบเห็นทั้งสิ่งที่เกิดขึ้น บทเรียนแล้วก็วิธีรับมือค่ะ ว่าจะมีวิธีรับมือ มีบทเรียน หรือว่าสถานการณ์จะเกิดขึ้นยังไงบ้างนะคะ 1. ช็อตใหญ่ เหตุการณ์ปุบปับที่อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณทันที เช่น เลิกกันกระทันหัน โดนย้ายงาน แผนชีวิตพัง สิ่งที่ไม่มั่นคงนะคะ ไม่ตรงกับวิญญาณของคุณจะถูกพังเพื่อเริ่มต้นใหม่ค่ะ สิ่งที่คุณควรทำนะคะ หยุดโทษตัวเองค่ะ โฟกัสต่อไปว่าควรจะทำอะไรได้บ้างหลังจากนี้ค่ะ 2. งานการเงินสะดุด รายได้ของคุณอาจแกว่งนะคะ ลูกค้าเงียบ โปรเจกต์ล่ม เงินก็คือกระจกสะท้อน เมื่อไม่ตรงทางจักรวาลจะเบรกทันทีค่ะ สิ่งที่คุณควรทำนะคะ เคลียร์รายจ่ายฟุ่มเฟือย วางงบฉุกเฉิน 3-6 เดือนค่ะ แล้วก็ทบทวนสิ่งที่สอดคล้องจริตของคุณและคุณค่าของคุณค่ะ 3. ลาออกหรือว่าเปลี่ยนสายงาน อยู่ๆนะคะ งานเดิมก็คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ไหว แม้ยังไม่มีแผนชัดเจน เสียงเรียกต้องการพื้นที่ใหม่ อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณที่คุณรู้สึกลึกๆว่าคุณต้องการพื้นที่ใหม่ เริ่มต้นใหม่ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ เปลี่ยนสายงาน upskill connection ของคุณ แล้วก็ตั้ง deadline ให้ชัดเจนค่ะ 4. ความสัมพันธ์แยกทาง ความสัมพันธ์ของคุณที่ค้างคานะคะ แตกออกอย่างชัดเจนค่ะ จะต้องมีการปลดพันธะที่ยึดติดจากความกลัว ไม่ใช่ความรักแท้ค่ะ สิ่งที่คุณควรทำนะคะ ปิดวงจรอย่างมีสติค่ะ เขียนจดหมายปลดปล่อยบำบัดหรือว่าโค้ชถ้าจำเป็นค่ะ 5. บ้านแตกโครงสร้างครอบครัวสั่นคลอน ความขัดแย้งในบ้านนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เป็นบ้าน คุณจะต้องเรียนรู้เขตและความปลอดภัยจากภายในค่ะ สิ่งที่คุณควรทำนะคะ สร้างบ้านพลังงานด้วยรูทีน จัดมุมที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่ะ แล้วก็วางกติกาการอยู่ร่วมกันในครอบครัวให้ชัดเจนมากขึ้น 6. อารมณ์และร่างกายแปรปรวน คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้า นอนไม่หลับ อารมณ์เหวี่ยง ช่วงนี้นะคะ ร่างกายกำลังปรับคลื่นพลังงานค่ะ ความเครียดอาจจะสูง สิ่งที่คุณควรทำนะคะ ก็คือนอนให้พอดื่มน้ำให้เยอะๆค่ะ แล้วเดินช้าๆ หายใจลึกๆค่ะ หากอาการรุนแรงนะคะ หรือว่ายืดยื้อ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพค่ะ 7. ช่วงอยู่ลำพัง คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากถอยจากสังคม วงเพื่อนเปลี่ยน ในช่วงที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ยค่ะ ความเงียบจะช่วยให้คุณได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจนมากขึ้น สิ่งที่คุณควรทำนะคะ กำจัดโซเชียลมีเดีย 7-14 วัน ตั้งเวลาสำหรับการทำสมาธิ ทำแบบนี้ให้ได้ในทุกวันยิ่งดีค่ะ 8. กระจกสะท้อน คู่หรือว่าตัวบุคคลนะคะ กดปุ่มบาดแผลในใจของคุณค่ะ สิ่งที่เราโกรธคือส่วนที่ยังไม่ยอมรับในตัวเอง สิ่งที่คุณควรทำนะคะ ต้องรู้ความรู้สึกของตัวเอง จับความรู้สึกตัวเองได้ทุกขณะจิตทุกความรู้สึกค่ะ ถ้าเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีให้รีบเยียวยาตัวเอง ปลดปล่อยไม่ยึดติดในสิ่งนั้นค่ะ ทุกสิ่งอาจจะต้องใช้เวลาค่อยๆฝึกค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่มดี แทนที่จะระเบิดอารมณ์ใส่กันและกันค่ะ 9. บาดแผลวัยเด็กโผล่ขึ้นมา
ความกลัวการถูกทิ้งไม่พอกลับมาแรงมากๆ คุณจะต้องเริ่มรักษาตัวเองโดยจากการปลอบตัวน้อยข้างในของคุณค่ะ สิ่งที่คุณควรทำนะคะ ปลอบตัวเองหรือว่าพูดกับตัวเองในสิ่งที่ดี ไม่ตอกย้ำหรือว่าบั่นทอนสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
บททดสอบทั้งหมดนี้นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่ twinflame ทุกคนจะต้องเจอค่ะ
เพราะความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้มาเพื่อความสบายใจ แต่เพื่อการปลุกจิตวิญญาณ และการผลักเราเข้าสู่เส้นทางที่แท้จริงค่ะ เวลามี twinflame เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ มักจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Tower Moment ค่ะ ตามลักษณะไพ่ทาโร่ คือทุกสิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงแล้วนะคะ จะถูกเขย่าและพังลง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินสะดุด หรือถึงขั้นลาออกจากงาน ความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ พังทลาย คนที่ไม่ใช่จะค่อยๆหลุดออกไป บ้านแตก ทั้งหมดนี้นะคะไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้าย แต่เพื่อบีบให้คุณเปลี่ยนค่ะ จะบังคับให้คุณสลัดสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับเส้นทางจิตวิญญาณของคุณออกไปค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังไม่พร้อมเต็มใจ มันก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี เพราะเส้นทางของ twinflame นะคะ เป็นเส้นทางแห่งการตื่นรู้ คุณจะถูกผลักให้ออกจาก comfort zone ทิ้งตัวตนเก่าๆ แล้วเริ่มต้นใหม่จากความจริงของหัวใจค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่ชีวิตคุณเจอการสูญเสีย การล้ม การสะดุด ให้คุณมองว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการอัปเกรด ไม่ใช่จุดจบค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากบอกคุณว่า ไม่ว่าชีวิตตอนนี้จะเหมือนถูกบีบ ถูกบังคับให้เปลี่ยนแปลงแค่ไหน อย่าลืมนะคะว่าทุกการพัง ทุกการสูญเสียมันไม่ใช่บทลงโทษค่ะ แต่คือบทเรียนและการปลุกให้คุณก้าวสู่เส้นทางที่แท้จริงของวิญญาณของคุณ เส้นทางของ twinflame นะคะ ไม่เคยง่าย แต่ก็ไม่เคยไร้ความหมายเช่นกันค่ะ ทุกการล้มลงก็คือการปูทางให้คุณลุกขึ้นใหม่อย่างเข้มแข็งและมีพลังมากกว่าเดิม ขอให้คุณเชื่อมั่นในจักรวาล เชื่อมั่นในหัวใจของตัวเอง และก้าวเดินต่อไปอย่างไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะสิ่งที่คุณรออยู่ข้างหน้า คือตัวตนที่แท้จริง และชีวิตที่คุณคู่ควรจริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ